วันนี้คิดยังไงก็ไม่รู้ อยากงัดขึ้นมาดูว่าข้างในตลับสีผึ้งของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนี่ยเขามีอะไรอยู่ด้านในบ้าง นี่ของหลวงพ่อเดิมเก่ากึกเลยครับ วันนี้พองัดออกมาแล้วก็เจอของอยู่3ชิ้น4ชิ้นเนาะ3ชิ้น4ชิ้นก็มีพระลีลาตัวเนี้ยเล็กๆเนี่ยองค์นึง แล้วก็มีไอ้พระแม่นางกวักก็เช็คดูแล้วเป็นของหลวงพ่อนุ่มวัดนางใน แล้วก็มีตะกรุดเงิน ตะกรุดเงินอยู่2ดอก ขี้ดูแล้วมันเป็นไอ้ยันพุทธซ้อน1ดอกแล้วก็ยันตัวอื่นอีก1ดอก แล้วก็มีไอ้เนี้ยเขาเรียกอะไรนะ หวายเก่าแล้วก็มีผงหลวงพ่ออ่อนวัดหนองไผ่ ก็ ดูแล้วอันเนี้ย จะมีราคาเยอะสุดอะเขาว่าสร้างตั้งแต่2450 2460นู่นนะยุคต้นของท่านเลย เห็นเขาเล่นกันในเน็ตอะในเว็บใหญ่ๆเขาว่าก็ 5-6 พันเลยนะครับแพงเลย เขาลงรักนะครับลงรักผมก็แกะออกมาสีผึ้งมันกรอบผมก็เอาทินเนอร์ นี่แหละล้างแช่เอาสีผึ้งออกอะ ล้างเอาสีผึ้งออก อายุเป็น100 ปีนะครับเขาบอกว่าดีทางเมตตาครับโชคลาภอะเรียกโชคเรียกลาภดีจริงๆเอามาดูข้อมูลในโทรศัพท์นิดนึงนะครับ พระแม่นางกวักหลวงพ่อนุ่มวัดนางในครับนี่ อันนี้เว็บท่าพระจันทร์นะ ปึ๊บมันจะช้าหน่อยนะครับโทรศัพท์ไลน์ไม่ได้เปลี่ยนหน้าอันนี้สักที ยิ้มลูกชายกำลังเล่นอยู่ยิ้มเข้ามาก็กว่าจะเข้าได้ช้ามากอืดมาก นี่เขาเล่นกัน 5-6 พันเลยนะ ไม่ได้เล่นถูกนะไม่ได้เล่นถูกนะครับ มาดูอีกข้อมูลหนึ่งเนาะดูข้อมูลของอื่นอันนี้อยู่ในตลับสีผึ้งเห็นไหมเหมือนของผมเลย อยู่ในตลับสีผึ้งอันนี้เขาเลี่ยมใช้ห้อย เล่นแพงจริงไม่ได้เล่นกันหลักร้อยนะอันนี้ใน Facebook น่าจะเป็นกลุ่มของเขาอะ กลุ่มของหลวงพ่อท่าวัดกระบอกขึ้นพึ่ง โอ้อันนี้ของมือใหญ่เลยมือใหญ่สาธิตวิเศษของมือใหญ่เลยนะ นี่ เห็นไหม มันจะเป็นเนื้อดิน จุ่มรักอะเนื้อดินจุ่มรัก ดูของเรามั่งของเราก็สวย <laughs> ของเราก็สวย พระแม่นางกวักหลวงพ่อนุ่มวัดนางในครับเขาเล่นกันหลายๆพันอันนี้ใครอยากได้ผมเอา 1,650 บาทไม่ต้องต่อผมนะครับเขาเล่นกันแพงกว่านี้เยอะๆเลย เอา 1,650 บาท เอาราคานี้เลย ไปซื้อของคนอื่นเขาก็ใช้เงินอีก3เท่าอ่ะ 6,000 กว่าบาท หลายๆพันเขาเล่นกันหลายๆพัน เอาที่นี่แหละใครชอบก็ทักเข้ามานะครับสวัสดี